สวัสดีทุกคน นี่คือโกโก้ ดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้ง วันนี้โกโก้อยากพูดถึง Pokemon GO Soft Ban ในฐานะผู้ปลอม Pokemon GO และคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับ Soft Ban บางทีคุณหลายคนรวมถึงโกโก้เองก็อาจกระตุ้นให้เกิด Soft Ban หลังจากการกระโดดไปไกลมากเกินไป เมื่อใช้การปลอมแปลง เมื่อคุณไม่สามารถเล่นเกมได้ตามปกติ เพราะเกมได้ลงโทษคุณแล้ว สิ่งที่คุณจะทำได้คือ รอจนกว่าการลงโทษจะหมดลง มันน่ารำคาญจริงๆ ดังนั้นวันนี้โกโก้จะแสดงเคล็ดลับบางประการในการหลีกเลี่ยง Soft Ban เมื่อมีการปลอมแปลง เคล็ดลับที่หนึ่ง Soft Ban ทำงานอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องรู้การออกแบบของ Soft Ban ก่อน จากนั้นจึงทำตามกฎเพื่อหลอกเกมได้ เวลาลงโทษจะสัมพันธ์กับระยะทาง ระยะทางที่ไกลกว่าจะทำให้ Soft Ban ยาวขึ้น ซึ่งทดสอบโดยโกโก้แล้ว เวลา Soft Ban ที่ยาวที่สุดคือ สอง ชั่วโมง หากคุณถูกแบนเป็นเวลานาน แสดงความคิดเห็นของคุณใต้วิดีโอ และรายละเอียดของ Soft Ban ใน Pokemon Go มันจะถูกโพสต์ในคำอธิบาย ลับที่สอง วิธีที่คุณจะรู้ว่าคุณถูกแบน มันค่อนข้างง่ายที่คุณจะรู้ว่าคุณถูกแบนหรือไม่ เพียงแค่หมุนโปเกท็อปที่อยู่ใกล้ๆคุณ หากคุณสามารถบรรลุไอเทมซึ่งหมายความว่าคุณจะไม่ถูกแบน หากไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นหลังจากที่คุณหมุน แสดงว่าคุณโชคไม่ดี คุณถูกแบนโดย Pokemon Go คุณจะพบว่าโปเกมอนที่คุณจับได้จะหนีไปเสมอ เพราะนี่คือบทลงโทษของ Soft Ban เคล็ดลับที่สาม วิธีลบ Soft Ban หากคุณโชคไม่ดีถูกแบน วิธีเดียวที่จะลบมันออกคือรอมัน ขออภัยไม่มีทางที่จะลบ Soft Ban ได้ วิธีเดียวที่จะหลีกเลี่ยง Soft Ban คือการปลอมแปลงโดยปฏิบัติตามกฎ แต่ไม่ต้องกังวลระยะเวลาที่ต้องรอนานสุดคือ สอง ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะปลอมแปลงระยะนานแค่ไหนก็ตาม แล้วคุณก็จะพ้นจาก Soft Ban เคล็ดลับที่สี่ วิธีหลีกเลี่ยง Pokemon GO Soft Ban ได้อย่างไร โกโก้รับประกันว่าไม่ว่าคุณจะใช้การปลอมแปลงใดๆ เช่น พี ซี Sharp ยีนิโก คุณจะยังคงถูกแบน หากคุณเปลี่ยนตำแหน่งในระยะไกลบ่อยเกินไป วิธีเดียวที่จะหลีกเลี่ยง Pokemon GO Soft Ban คือการปลอมแปลงด้วยตัวจับเวลาจบลง ใน Unite Go ตัวจับเวลา cooldown จะเป็นเช่นนี้ ใน พี ซี Sharp ตัวจับเวลา cooldown จะเป็นเช่นนี้ มีบางอย่างที่คุณไม่สามารถทำได้หลังจากเปลี่ยนระยะทางไกล ไม่เช่นนั้นคุณจะถูกแบน รายการสิ่งที่ไม่เหมาะสมอยู่ในลิงก์ที่โพสต์ในคำอธิบาย จนถึงตอนนี้เราใกล้ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องเรา โกโก้จะนำเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์มาให้คุณ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ